ยามเช้านะครับ6 โมง ก็เดี๋ยวจะพาไปละ เบ็ดปักเอาไว้นะครับก็หากินแบบวิถีอยู่สวนนะครับ โน่นผมปักไว้ตรงโน้นนะครับข้างในแล้วนะครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ย ปักไว้แล้วกลางคืนเนี่ยนะครับจะมีนะครับคนมาหา แล้วพวกเบ็ดพวกรอบนี่เขาก็ จะหายด้วยนะครับ ก็ต้องไปปักลึกๆหน่อย นะครับแล้วก็ดูทำเลด้วย ทำเลที่มี ดูแล้วจะมีปลานะฮะ ปักแบบหวังผลนะครับก็เดินคันเข้าไปหน่อยนะครับ นี่ผมอยู่ชัยนาทนะ ก็แถว วังหมันนะครับ หรือวัดสิงห์ชัยนาทช่วงนี้น้ำเยอะเมื่อคืนก็ตกนะครับ ตกแบบโอ้โหแรงอยู่ พักใหญ่นะครับ ก็เข้าลำบากหน่อยนะครับแต่ก็ ดูซิว่าเราจะได้ ปลาบ้างไหมนะครับ เพราะว่าถ้าดักริมนอกด้านนอกพวกนี้นะครับเนี่ย พวกนี้นะ จะหายหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบหรือเบ็ด กลางคืนจะมีพวกพรานมานะครับ แล้วก็ ไม่ได้ปลาก็เอาเบ็ด นะครับไม่ได้ปลาก็เอารอบ ไปนะครับ นี่น้ำขึ้นมาอีกเยอะเลยอะ ไม่รู้ว่าเบ็ดที่ผมปักไว้นี่ เหยื่อจะจมหรือเปล่านะครับเพราะว่าใช้เป็นเขียดด้วย ถ้าเหยื่อจมก็ ลำบากหน่อยนะครับ เนี่ยน้ำขึ้นมาเยอะ ไกลหน่อย เดินลำบากนิดนึง นี่แหละครับ โอ้น้ำขึ้นมาเยอะด้วย ต้นมะขาม ถ้าจะขึ้นไปข้างบนก็ต้องลำบากหน่อยเดี๋ยวลงข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่ไม่เสมอแล้วครับเป็นเหมือนพื้นนาเดิม มีรถวิ่ง มีรถไถรถอะไรวิ่งแต่เขาไม่ได้ทำนาตรงนี้นะครับ เป็นป่าหญ้า แต่ผมมาดูแล้วเห็นว่ามีรอย มีปลาช่อนเยอะ เรามาดูกัน เราจะได้สักตัวไหม อันนี้รอยผมก็เข้าลุยเข้ามาเมื่อวาน นะครับ ขึ้นมาเยอะอยู่ กินไหม โอ้ไม่กิน ไม่กินเลย ตัวหนึ่งนี่จะกินหรือเปล่า ไม่กินเบ็ด เอ้า เบ็ดคันนี้หายไปไหน เบ็ดตรงนี้หายไปไหน มีเบ็ดตรงนี้ตัวหนึ่งหาย โอ้อันนี้ตึงอยู่นะ มีตึงอยู่นะเนี่ยครับ ยังตึงอยู่นะ นี่ก็ตึง นี่ไม่กิน อันนี้ตึงครับนี่ ตึงนี่น่าจะติด เนี่ย ตึงๆนะ เดี๋ยวดูสิติดไหม นะครับเรามาลุ้นกันนะอันนี้สดๆเลยนะครับ ใช้เบ็ดเป็นเขียดนะ ดึงนะครับปลาดึง โอ้ปลาช่อน ช่อนติดครับ ช่อนติดครับ นี่ผมทำอยู่มือเดียวนะ เดี๋ยวจะหลุดซะไม่ใช่อะไรหรอก หลุดแล้วมั้ง หลุดแล้วมั้ง ช่อนใหญ่อะ อยู่นี่ นี่อยู่นี่เข้าแล้ว นี่ได้ช่อนใหญ่ตัวนึง นี่ครับส่วนใหญ่เขาจะพันนะนี่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะพันแบบนี้เห็นไหมครับนี่ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็มีโอกาสนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยนะครับวิถีเดี๋ยวผมถอดเบ็ดก่อนเลย จะได้ทำง่ายๆคอนเทนต์ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรคลิปสดนะไม่ใช่คอนเทนต์ ทำแบบสดๆเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าใช้ลูกเขียดนะเกี่ยวครับก็จะมีโอกาสนะครับแต่ถ้าเราเกี่ยวช่วงเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวปากตรงนี้ตัวนี้ผมเกี่ยวปากไว้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเกี่ยว เขาเรียกว่าเกี่ยว ตรงหลังนะครับตรงหลัง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยนี่น่าจะติดแต่เมื่อวานแล้ว นะครับอันนี้ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเดี๋ยวผมดูตัวนี้ตัวหนึ่งนะ จะมีโอกาสลุ้นแค่2ตัวเนี้ยเนี่ยครับเนี่ย 1 2 3 4 5ผมลงแค่5คันนะ เรามาดูตัวนี้ได้ใหญ่ไหม นะครับเนี่ยอันนี้ติดไหม ติดปะดูสิ ได้ตัวหนึ่งละ แป๊บหนึ่งนะโอ้ยโทรศัพท์จะร่วงน้ำนี่พันเข้าไป น่าจะไม่ติด โอ้โหพัน ลากเข้ามานี่ครับเห็นไหม ไม่ติดนะครับได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว ก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงใหม่นะครับแถวเนี้ยปลาน่าจะเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นป่าอย่างนี้นะครับ ก็รีบมาละแต่เช้า ถ้าไม่มาลงด้านในอย่างนี้นะครับ ลงด้านนอกปลาติดหายหมดนะครับแถวนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามาหากันตอนกลางคืน โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมหาชมเท่านี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับผม